หนีไปไหน เฮ้ย โอ้โห ห้องใครเอ่ย อ๋อ เออ ฮัลโหล อะไรคะเขาเรียกว่า
สวัสดี
สวยดีวิป้ามีอะไรมาฝากด้วย อยู่ในลัง เดี๋ยวเอาลงก่อน ลงรถก่อน อืมวันนี้วันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดหนู
Happy Birthday นะคะ เดี๋ยวป้า